สวัสดีค่ะมาเลยจ้าพบสายไหมไฮโซนะคะ กินได้อร่อยด้วยทุกอย่างที่ทำนะคะ วันนี้สายไหมจะพาเพื่อนๆทำนะคะ ช่วงนี้ เทศกาลกินเจนะคะ วันนี้จะทำน้ำยาเจค่ะ ทำไม่ยากอร่อยแต่ได้บุญด้วยนะคะ มาดูส่วนประกอบกันนะคะ เรามีกะทิ1กิโลนะคะ อันนี้หางนะคะ หางกิโลหนึ่งแล้วก็หัวอีกถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลเราใช้น้ำตาลทรายธรรมชาตินะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือ เราใช้เกลือเม็ดนะคะ อีกประมาณอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้ ข่ากับตะไคร้นะคะ ตัดเป็นท่อนๆไปนะคะ ตะไคร้ประมาณ4ต้นค่ะ ข่าประมาณ1แง่งนะคะ แล้วก็เราใช้พริกแกงเจสำเร็จนะคะ2ขีดจ้า แล้วเราใช้นางเอกของเรานะคะ ที่จะเป็นน้ำยาได้ก็คือเราใช้เห็ดนะคะ เราใช้เห็ดฟาง เห็ดฟางกับเห็ดนางฟ้าทั้งหมด3ขีดครึ่งนะคะ ค่ะ กระชายอีกครึ่งถ้วยนะคะ กระชาย วัตถุดิบเราก็พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือ ทำน้ำยาเจกันได้แล้วนะคะ เอาน้ำใส่หม้อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มเห็ดกันนะคะ เราใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเห็ดค่ะ ตามด้วยเห็ดนะคะ เอากระชายใส่ในเครื่องปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่หางกะทินะคะ เดี๋ยวเราไปปั่นกระชายกันนะคะ ใช้หางกะทินะปั่นค่ะ เอาเห็ดที่ต้มสุกแล้วนะคะ ปั่นกับหางกะทิเลยนะคะ เอาตะไคร้ที่เราต้มไว้พร้อมกับเห็ดกับ ข่านะคะ ใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ น้ำที่เราต้ม เห็ดกับ ข่าตะไคร้เมื่อกี้เนี้ยใส่ลงมาเลยค่ะ ใส่ปั่นมาเลยนะคะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ แกงกันได้นะคะ เอาหางกะทิใส่ไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ วันนี้เรา ตามด้วยหัวกะทินิดหน่อยนะคะ ตามด้วยกระชายนะคะ กระชายที่เราปั่นไว้นะคะ ตามด้วยเห็ดนะคะ เห็ดที่เราปั่นไว้ใส่ไปหมดเลยนะคะ หางกะทิค่ะ หางกะทิใส่ไปหมดเลยนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ รสชาตินี้ปรับตามใจเราชอบได้นะคะ ตามด้วยน้ำที่เราปั่นข่ากับตะไคร้ลงมาเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่หัวกะทิไปเลยนะคะ ใส่หัวกะทิแล้วก็ให้เขาเดือดพอปุดๆแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ชิมรสชาติใช้ได้แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ใส่หัวกะทิเราไม่ต้องเคี่ยวเขามากนะคะ ให้เขาเดือดขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันได้แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยาเจของเรานะคะ ทานคู่กับผักสดนะคะ หน้าตาน่าทานไหมจ๊ะ ถ้าหน้าตาน่าทานแล้วนะจ๊ะ จะลืมนะจ๊ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามสายไหมไฮโซด้วยนะคะ แล้วจะลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ